อยากจะให้ชมบอนสีลูกไม้เมล็ดอีกสักต้นหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นลูกไม้เมล็ดที่ผสมจากแม่ด่างชมพูนะครับ แม่เขาเป็นบอนสีด่างชมพู ขาวสวยนะครับ อันนี้เราเราได้ลูกเขานะครับ อันนี้คือลูกเขา จากแม่ด่างชมพู ผสมพ่อไว้หลายพ่ออยู่ครับ ต้องไปย้อนดูโพยเช่นเคย <laughs> แต่ที่อยากจะเอามาให้ชมตอนนี้ก่อนก็คือ ผมชอบลายใบเขาครับ เป็นเส้นเลย เส้นยิบยับเลยนะครับ น่าจะเป็นบอนกัดสีครับ เพราะว่าตอนแรกเป็นใบพื้นเขียวแบบนี้ ยังไม่เห็นเม็ดนะครับ เป็นบอนใบกัดสี อันนี้เป็นด่างฮาร์ฟนะครับ ส่วนใบนี้น่าจะเป็นใบแบบว่า ประมาณว่าเผือกจัดนะครับ ส่วนที่ด่างเผือกเขาจะเป็นชมพูขาวๆแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยด้านล่างนะครับ คือส่วนด่างของเขา สวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยววางบนพื้นขาวชัดๆหน่อย ได้ยน โฉมนะครับ ลูกไม้เมล็ดที่ สวยตอนน่าจะให้รอโตก่อนถึงสวยนะครับ ตอนเด็กๆใบขี้เละขี้เหร่ครับแบบนี้ <laughs> แบบนี้ข้างล่างนะครับ ยังไม่มีอะไร แต่พอโตแล้วกัดสีเนี่ย ชมพูหวานแหววเชียว เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำเป็นบอนสีของรังบอนคอนหวันผสม โอ้ยเหรอ พื้นเอียง ผมพยายามจะมองเม็ดเขา เขาน่าจะกัดจากสีเขียวอ่อนไปเป็นชมพูนะครับ จะกัดหมดทั้งใบแล้วลายจะเป็นยังไงเราต้อง รอโตขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ใกล้ละ ใกล้เต็มฟอร์มแล้วต้นนี้ ฝักนี้ได้สวยๆเยอะครับ ฝักของแม่ด่างชมพูเนี่ย รูปร่างก็แตกต่างกันไปแต่ว่าจุดเด่นของเขาเลยก็คงจะยังเป็น การด่างที่สีชมพูครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันนะครับ ผมก็จะนำบอนสวยๆหน้าตาแปลกๆที่ผมผสมได้มาโชว์เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีจำนวนเราก็จะแบ่งปันกัน แต่ตอนนี้ยังไม่มีก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ